아까 했어, 이리 와.
และตอนนี้นะคะพวกเราก็ถึงที่วัดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ก็จะต้องเดินผ่านร้านไอศกรีมค่ะ ร้านโปรดนะคะ ร้านประจำมาถึงก็ต้องแวะซื้อจากช่วงหน้าร้อนนะคะ
여보 감사 합 니 다.
และคราวนี้เราก็จะต้องหาที่นั่งกินที่ปลอดภัยสำหรับพวกเราด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็น สถานการณ์โควิดนะคะ ยังเขาไม่ให้เดินกินค่ะ ไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนก็เดินไปแล้วก็กินไปได้นะคะ ตอนนี้ต้องหาที่นั่งกินดีๆนะคะ กว่าจะหาที่นั่งกินได้นะคะทุกคน ไอศกรีมซองมันกำลังจะเป็นน้ำแล้วค่ะ วัดนี้นะคะที่เราจะขึ้นไปกันทุกคนก็คงเคยเห็นบ่อยแล้ว เพราะว่าซอเคยพามาบ่อยนะคะ แต่ว่าวัดนี้กว้างค่ะทุกคนกว้างใหญ่กว่าเราจะเดินขึ้นไปบนยอดสุดนะคะ โบสถ์อยู่บนยอดภูเขาเลยนะคะ ทุกคนก็ใช้เวลานานค่ะ เป็นชั่วโมงนะคะ กว่าจะถึง วันนี้ซอกับพี่ชินนะคะ เราจะเดินลงมาตรงข้างๆเขาค่ะ ก็ไม่ข้างๆนะคะ จริงๆก็เป็นบนเขานั่นแหละ แต่ทางเดินข้างบนที่เขาทำให้เดินสวยๆพวกเราเดินกันบ่อยแล้วนะคะ แต่ว่าก็เลยเบื่อค่ะ ก็เลยแวะเอาพี่ชินมาลงน้ำตกค่ะ ค่ะพี่ชิน <laughs> พี่ชินก็จะผลักซอลงน้ำตกนะคะ ก็แกล้งกันเล่นค่ะทุกคน พ่อกับแม่ไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่าท่านมาบ่อยแล้วนะคะ ท่านก็เลยบอก เออไปกันเถอะลูกไปแล้วก็รีบไปรีบกลับนะอะไรอย่างนี้นะคะ ระหว่างทางเราก็จะเจอแมวดำนะคะ สุดหล่อค่ะ ไปเอาบุญกันเจ้าเหมียว ไหว้พระขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน วัดนี้นะคะก็กว้างเนาะใหญ่ค่ะ แล้วก็กว่าจะเดินขึ้นเดินลงก็ใช้เวลาแต่ก็ไม่เหนื่อยเลยค่ะ เพราะว่าระหว่างทางเดินนะคะ มันจะมีอะไรให้เราดูตลอดเลยค่ะ สวยนะ วัดเขาสวยมากเลยค่ะ และนี่ก็เป็นห้องน้ำวัดนะคะ ห้องน้ำวัดก็สวยเหลือเกินนะคะ
กลับมาแล้วจ้า
그래요. 빨리 와. 왜?
เด้อ엄마 안녕하세 요 왔어 요
네, 잘 갔다 왔 어? 잘했죠?
왔어요 엄마 아빠 어디 가? 오빠 어디 가요?
어, 몰라. 쟤 왜 그래?
โอ้มะเขือต้นนี้ห้ามเด็ดกินนะจ๊ะ เป็นต้นมะเขือแม่ปลาบู่ทองจ้ะ ปลูกประดับไว้ต้นหนึ่งที่หน้าร้านอาหารนะคะ มีลูกมีเต้าแล้วค่ะ1ลูก 2ลูก 3ลูก 4ลูก 5ลูก มี5ลูกค่ะ แล้วก็มีดอกจังอันนี้ไอ้กุ้ยไอ้กุ้ยกุ้ยฮะ
하나, 이리 와.
아까 했어 이리 와.
또 한 번 해, 또 한 번 해. 사랑해.
엄마 서연 보고 싶어요?
엄청, 엄청 보고 싶어.
รวยรวยสยอนคิดถึงไหมลูก
어?
ฉันไปเอาบุญมาฝาก เอาบุญมาฝากครับ เอาบุญมาฝากครับผม
서연아, 왜 이렇게 이뻐? 언니, 언니.
วันนี้จะมาฉีดวัคซีนเข็มแรกให้กับเจ้าอ้วนค่ะ แล้วก็จะมาแจ้งชื่อใหม่นะคะ พี่ชินก็ตั้งชื่อใหม่ให้ลูกชายว่าหมูปิ้งนะคะ สอบถามว่าพี่ตั้งเลย อยากจะได้ชื่ออะไรพี่ตั้งเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ลูกชายพี่นะคะ พี่ชินก็บอกชื่อหมูปิ้งนะคะ วันนี้ก็เรียกหมูปิ้งหลายรอบไม่หันเลยค่ะทุกคน ก็เพิ่งตั้งชื่อวันนี้วันแรกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันทุกคน อันนี้คือวัคซีนเข็มแรกนะคะ เดือน 9 ค่ะ เดือน 9 วันที่ 5 ที่ เอ้ย วันที่ 6 วันที่ 7 นะคะ น้องก็จะถึง 2 เดือนแล้วค่ะ ก็ทุกคนเห็นแล้วก็ตกใจนะคะ คือเขาเด็กอยู่แต่ว่า ทุกคนนิ่งมาก ฉีดยาคือยืนให้ฉีดแล้วไม่ร้องเลยค่ะ โซเห็นโซตกใจอ่ะ ต้องตบมือให้ไม่สะดุ้งไม่มีอาการใดๆเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าหายใจแรงนิดนึงนะคะ ตรงท้องมันตะกี้สังเกตท้องแล้วท้องมันเขมว
아이고 잘한다.
เขามีตาเหลือกนิดนึง
아이고 잘하네.
น่ะ เสร็จแล้ว
아이고 잘하네.
เก่ง
아이고 잘하네.
โอ้ยเก่งมากเลยค่ะ นี่ไม่ร้องเลยอ่ะ
아이고 잘하 네. 아 이고 아이고 아이 고.
โอ้ยไม่ร้องสักแอะเลย
โอ้ระพาหอมๆค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ คือพริกจ้ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เด็ดมากเลยก็คือกะปิค่ะ กินพริกกับกะปินะคะ
오빠 이거 입으라고 해놨어?
ฮะ 오빠 왜? 괜찮아요.
아, 여보, 이 오빠 입으라 그래.
ใส่เกลือสักเล็กน้อย
อันนี้ซอเปิดน้ำร้อนนะคะ กระดูกหมูแช่แข็งไว้ค่ะ ใส่หัวไชเท้าค่ะ หัวหอมใหญ่ค่ะ น้ำตาลกรวดจ้า นี่น้ำตาลกรวด ป๋อมแปม นี่ด้วยนะคะ น้ำกระเทียมดองค่ะ ซอตำน้ำตาลกรวดค่ะ ทุกคนก็เลยไม่ล้างนะคะ น้ำตาลกรวดซื้อมาเม็ดใหญ่เท่ากำปั้นเลยค่ะ ต้องมาทุบตำอีกรอบพริกไทยจ้ะ 1ช้อน ขึ้นช่ายค่ะ รากขึ้นช่าย รากผักชีค่ะ แล้วกระเทียมจ้ะ ตำพอแตกๆ อ่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า เราก็จะไปใส่ผ้าขาวบางกันนะคะ ซื้อมาหลายไซส์มากเลยค่ะ ถุงผ้าขาวบาง 3 ไซส์ 3 ไซส์ประมาณ 60 บาท น่ารักดี เรียบร้อยค่ะ ดึงจุกเลยค่ะ นี่ เราก็จะเอาเครื่องเทศของเราไปต้มนะคะ เครื่องสมุนไพร นี่ค่ะ ต้มลงไปเลยค่ะ ก็พริกไทยนิดนึงนะคะ
이거
แล้วก็ใส่น้ำตาลสักนิดนึงนะคะ
거기 있어?
아니요. 이건 뭐예요?
ซอสหอยสักเล็กน้อยค่ะ
저거는 뭐야?
ซีอิ๊วขาวสักนิดนึง
무슨?
왜 되는
อันนี้เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ซอเจียวกระเทียมค่ะ น้ำมันมันเหลือ ซอจะเอามาผัดหมูให้หอม ใส่ไปใส่หมูเลยค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ เรียบร้อย ต้มให้หมูสุกอีกนิดนึงก็ใช้ได้แล้วค่ะ คุกสู้ มานะคะโรยกระเทียมรอแป๊บหนึ่งค่ะ กระเทียมเจียว นี่นะคะ น่ากินไหม พอตุ๋นไปสักพักหนึ่งนะคะ เริ่มได้ที่แล้วค่ะทุกคน ชิมรสดูนะคะ มันจะหวานมากเลยค่ะ แล้วก็มาตักนะคะ ปึ๊บ ซีอิ๊วขาวจ้า เราก็จะใส่ลูกชิ้นลงไปค่ะ มีลูกชิ้นปลาด้วยนะคะ อันนี้อร่อยค่ะ ชอบกิน ใส่ถั่วงอกลงไปจ้า แล้วก็ใส่เส้น เทียมเจียวค่ะ น้ำกระเทียมเจียวนิดนึงนะคะทุกคน ขึ้นช่ายสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผักชีสักนิดนึง แล้วก็ต้นหอมจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสเรียบร้อยจ้า
이거 팔면 괜찮겠어.
근데 시간이 너무 많아.
내가 하면 이렇게 안 걸리지.
แล้วก็มีกิมจิเกาหลีค่ะ มีต้นหอมนะคะ อันนี้เป็นหอมบัวบ้านเรานี่แหละค่ะ ต้นหอมกิมจิ อันนี้ผักกาดขิวหรือผักกาดคัดนะคะ กิมจิค่ะ พ่อปู่แม่ย่าก็ชอบกินแบบ
잘 먹겠습니 다.
โอ้ยปรุงพริกเผ็ดด้วย เอามาเห็นชนะเยอะอันเม็ดตั้ง
음.
โอ
어, 면 맛 있어 보인다.
้เดมเซชัวหอมค่ะทุกคน เป็นจังไหนแซ่บปอแซ่บปอแม่
서비스 서비스.
<laughs> สบายสบาย ถามว่าอร่อยไหมพ่อปู่บอกว่าสบาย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  맛있어요 아빠 สบายสบาย
음,
어때요 아빠
맛있 다.
อืม
대박 맛있어.
โอ้맛있어
음.
อร่อยค่ะทุกคนไม่ต้องปรุงน้ำปลาเลยเพิ่มเลยเนาะนัวพอดีเลยจ้า
어, 좋아.
ชัวร์เนาะใส่พริกป่นค่ะซอชอบเผ็ดๆพี่ชิมด้วยเหรอพริกป่นอันนี้น้ำส้มสายชูค่ะน้ำส้มสายชู
음, 오빠. โอ้ยโอ้ย
แล้วก็น้ำตาลสักหน่อยนึงจ้า
이거를 넣으면 더 맛있어, 아빠.
나 도
이 건 식초야.
적어놨어, 고 춧가루.
이 건 식초.
어, 여 보, 싱거워?
아빠 아닌 날. 아니? 안 싱거워 하지 마.
음,
โอ้맛있어 อร่อยค่ะ
매워. 아우, 국물 맛있다.
그 고추를 볶아갖고 절구에다가 찢은 거야? 이거?
음,
찐 거를 볶은 거야.
아니, 후라이팬에다가 볶고 이렇게 했잖아.
그러니까 찐 걸로.
까은 거.
오늘 아빠 많이 먹어요.
이거 빨리 먹으니까.
좀만 천천히 드셔.
아, 맛있다.
อืมอร่อยมากเลยค่ะ พริกนะคะพริกเผาเผ็ดๆจ้า โอ้โหเผ็ดมากเลยค่ะ เผ็ดอร่อยหอมๆ
วันนี้นะคะซอก็จะมาแจ้งทุกคนให้รับทราบนะคะ ก็คือว่าแม่ย่านะคะ จะไปนอนโรงพยาบาลเป็นเวลา1เดือนนะคะ เนื่องด้วยแม่ย่าจะไปผ่าตัดกระดูกค่ะทุกคน คือแม่ย่านะคะมีกระดูกสันหลังอยู่2ท่อนนะคะ ที่มันไม่เท่ากันมาตั้งแต่สมัยแกเป็นเด็กแล้วค่ะ แกเล่าให้ฟัง แกก็ไม่ไปผ่าตัดเนาะ สงสัยจะไม่มีตังค์เนาะช่วงนั้นเนาะ แต่พอมาช่วงอายุเยอะๆซอว่าแกก็คงห่วงร้านอาหารนะคะ เพราะว่าไปผ่าตัดทีเนี่ยมันต้องพักนอนที่โรงพยาบาล1เดือน แล้วก็ห้ามทำงานเป็นเวลา6เดือนนะคะ คงหาจังหวะไปไม่ได้แหละ คือห่วงงานนะคะ เพราะว่าร้านอาหารมันต้องเปิดเนาะ ถ้าหยุดไปก็กลัวลูกค้าจะหาย แล้วมาประจวบกับโควิดค่ะ ทุกคนช่วงนี้โควิดเนาะ แล้วร้านอาหารเนี่ยลูกค้าก็น้อยพอดีเลยค่ะ ก็เลยได้เวลาสมควรค่ะ แกก็จะไปผ่าตัดให้เรียบร้อยนะคะ ก็เลยมาแจ้งทุกคนแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะ แม่ย่าก็ ฝากให้ซอมาแจ้งทุกคนด้วยนะคะคือไม่ต้องเป็นห่วง แม่จะไปผ่าตัดกระดูกให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ให้มันเท่ากันเนาะ แล้วก็ร้านอาหารนะคะ อาจจะเปิดแค่ตอนเช้าถึงบ่าย3โมงนะคะ เพราะว่าจะต้องไปเยี่ยมแม่ย่าที่โรงพยาบาลค่ะ คืนนี้ซอก็เลยมาดูซีรีส์เป็นเพื่อนแม่ย่านะคะ แล้วในซีรีส์นะคะ ก็เหมือนพวกเรามากเลยค่ะ ในซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็จะมีคนหนึ่งนะคะ มี FC มาขอถ่ายรูป ซอก็เลยยืนขึ้นแล้วก็เลียนแบบว่าเนี่ยพวกเราก็เหมือนกัน ตอนพวกเรากลับไทยนะรู้ไหม แม่ย่าบอกว่าใช่ใช่พวกเรากลับไทยอ่ะ ตอนเรานั่งเครื่องบินการบินไทยอ่ะ พนักงานเขาเอาดอกกล้วยไม้สีม่วงมาปักตรงปกเสื้อให้พวกเราด้วย คือประทับใจมากๆนะคะ คือทุกคนยิ้มแล้วมีความสุข แล้วก็เดินลงมาจากสนามบินก็มีคนขอถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ ก็เป็นความทรงจำที่ดีมากเลยค่ะ ตอนกลับไทยนะคะ ดูหนังเรื่องนี้แล้วก็เลยคิดถึง ซอก็เลย ยืนดูไปด้วยนะคะ แล้วก็ทำภาพประกอบแม่ยาก็หัวเราะใหญ่เลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะทุกคนมาหยอกคนแก่และซอกับครอบครัวนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เป็นห่วงแม่ย่านะคะขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะ
เฮ้ อาป้า เอ
แล้วก็
อ้าวว้า
อีกเดือนเดียวก็เจอแม่ย่านะคะทุกคน
วเจอคนหล่อ
ยังไงเดี๋ยววันนี้ซอก็กลับบ้านเข้านอนก่อนนะคะให้
ยังไงคนหล่อคนหล่อคนสวยเรียงรายกันเต็มเต็มไปหมดเลย
พ่อปู่แม่ย่าพักผ่อนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลแล้วนะคะ
อ๋อสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เดินไปขอข้าวหน่อย เอาข้าวให้กินด้วย
텅, 텅,
นี่ประจำที่ถ้วยข้าวแล้วจ้ะ
텅, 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 밥 먹 자.
แล้วก็มาประจำเดี๋ยวพ่อเอาไฟส่องตรงนี้หน่อย เดี๋ยวโบต้องดูก่อนมีชินกูมากินข้าวเยอะมาก
텅. 이게 뭐야?
เออผับมกจ้ะ หอยทากค่ะ หอยทากมา หอยทาก
이게 왜 왔지?
มากินอาหารที่ถ้วยค่ะ เขาจะมากินของเขาทุกคืนเลยค่ะ มันจะมีพวกเศษอาหารนะคะ อาหารเม็ดเนาะ มันจะมีเป็นผงอะค่ะ เหลืออยู่ แล้วตอนกลางคืนหอยทากก็จะออกมากินค่ะ
얘 지금 1시간 전 에도 밥 먹 었는데. 눈 멍 튀일래 웃긴.
<laughs> พี่ชินมองว่า1ชั่วโมงที่แล้วก็พากันกินข้าว
하이민다.
ตอนนี้ก็หิวอีกแล้ว เราจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ
똥.
ยังไงเราก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ ลาไปกับแมวกินข้าวค่ะ <laughs> บ๊ายบายนะคะ ฝันดีจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ